สวัสดีค่ะมื้อนี้เจพัดกับผ้ารวยกับมาอยู่ที่วัดปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะมื้อนี้เฮากับมานำเสนอตัวเลข แนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะเฮาไปฟังปู่เว้าเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะมาเบิ่งแนวทางปู่
สาม
ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะเนาะ
หก แปด มาล่าง ไม่เกี่ยวกับบน นี่มันมาสามเห็นปะ งวดก่อนนี่นี่ บานนี้ซ่องห้าหมื่นเนี่ยมาสี่กับสาม มันก็เลยเด่นสามบานนี้ซ่องห้าหมื่นยังบ่ท่านได้ได้เพราะว่าคนโทรมาบอกแล้วว่าหันเสียหายอยู่ แต่ว่าเอาเลขตัวนี้ไปก่อน นี่ห้าเจ็ดสามมาล่างไม่เกี่ยวกับบนล่างเทียบนก็ว่าออกน้ำกัน
ครับ
มานี่
ฮะ
นี่ก็มาล่างหนึ่งตัวนี่ก็มาหนึ่งตัวงวดก่อนเขาให้มา
ครับ
มาล่างไม่เกี่ยวกับบน
ครับ
หกสามศูนย์มาล่างออกน้ำกันบันนี้ก็นี่นี่ตัวนี้เจ้านี่มานี่นี่ ไปตัวหนึ่งจนได้ บันนี้เลขมันก็ได้เลขเด่นตัวนี้เด่นห้าเจ็ดเจ็ดห้า ตามสูตรตามคำนวณ มันมีเท่านี้ห้าเจ็ดเจ็ดห้า มานี่กัน
พอสักเด้อค่ะพอสักกับพหัส
นี่งวดก้อน
เอาพ่อซักก็มานะครับ
พอสักกับประหัสมาเด้อค่ะ
สามสี่ศูนย์มาล่างออกสามศูนย์
ช่องพหัสนะช่องใหญ่ก็มานะครับมื้อนี้
สิบล่างเขาบอกว่าสิบล่างนี่งวดก้อนงวดงวดนี่ สิบล่าง
สิบล่างสิปูนี่เด้อค่ะสิบ
ล่าง
มากก็คือห้าเจ็ด
ล่างเนาะค่ะเนาะ
สิบ
ทันทีเลยล่ะ
ล่างหนึ่งห้าเจ็ดวงที่หาครับมาล่าง
ไหนล่ะมาล่าง
ไม่เกี่ยวกับบน มาล่างแน่นอนทั้งเทียกับมาน้ำกันเบิ้นกับให้มาแบบนี้งวดก้อนก็หกสามแปดมาล่างหนึ่งตัวไม่เกี่ยวกับบน
เจ็ด
มันก็ออกติดสาม งวดก้อนสองห้าเก้าไม่เกี่ยวกับบนมาล่างแน่นอนออกเก้าสอง มานี่มันส้นกันเนี่ย ตัวนี้ก็มาล่างหนึ่งตัวมาล่างมาห้าตัวสูตรนี่ก็มาห้าสูตรนี่ก็มาห้าสูตรนี่ก็มาห้า มันก็เลยเป็นเลขนะมันส้นหาตาราง คันเลนตารางนั่นกูก็เลยคัดไว้มันมีเท่านี้เลขติดตารางมันมีเท่านี้วงกลมไว้ตัวนี้ตัวเด่น ถ้ามันมาน้ำกันคือวังหันมันมาน้ำกัน นี่ มันมาน้ำกันเห็นบ่
อันนี้งวด
โอ้ โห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 
อันนี้งวดที่แล้วปู
อ้าวออกแล้ว
มาน้ำกัน
โทษโทษโทษ
<coughs> มาน้ำกัน <coughs> เลข <coughs> มันมาน้ำกัน
สามสี่ศูนย์
มานี่ มันเป็นจังสี่บันเป็นยังเป็นยังจังเด่นเจ็ดห้าห้าเจ็ด
เก่งใช่ไหม
ว่าหันเป็นยังจังเด่นสามศูนย์ศูนย์สาม มันเป็นแบบนี้ <coughs> ห้าเก้า หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า สองห้า แปดหนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์สามหกเก้า มันเป็นยังจังมันออกสามศูนย์บัดนนั่นเห็นไหม เพราะว่าสี่สามศูนย์มาล่าง มันก็ออกตัวนี้เห็นว่าบาทนี้บาทนี้เป็นยังจังที่เป็นสี่ อ่าบาทนี้ก็ออก ออก
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
หนึ่ง
หนึ่งสี่
สี่ เจ็ด
เจ็ด
ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์สาม
หก
หก
เก้า
เก้า
สอง
สองห้าแปด ศูนย์แปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ พอแม่เรียกคำว่าเจ็ดห้าเจ็ด
นั่นแน่
นั่นแน่
เออ
เจ๊
เออ
เออได้แล้วรางวัลที่หนึ่งมาเนี่ย
เจ็ดห้าห้าเจ็ด
ที่หนึ่งได้
เลข
เออ
แล้ว
คันบอกห้าเจ็ดเจ็ดห้า
บนบนหรือลางนี่ปู บนหรือลางจ้ะ
บนล่างบอกแห้ง
มันตรงกันมันบ่ออกนี่ตรงกัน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 ตัดทิ่มหมดเลย
บอกแห้งบ่ได้ยิน
ตรงกันตัดทิ่ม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 อันนี้มันเป็นสูตรสิบสามบวกตัวนี้สิบสามบวกตัวนี้ไล่ไล่แต้มลงแล้วไล่ขึ้นเบื้องเบื้องตัวนี้บ้านี่ ห้าเก้านั่น
อืม
เบื้องห้าเก้า ห้าเก้า หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้มาแต่ไส
หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้บ่ออกน้ำกัน ตรงกันบ่ออก เลขผู้ที่สวนวังหันเหยียบจมเท่านี้แปดสามสามแปด
ว้า
บ่แม่นหนังดอกมันบ่ออกแม่นบ่ล่ะ
เฮ้ยคือมั่วเลยเนาะ
ครับครับครับ
มั่วไรมั่วไร
สี่แปดกับบ่ออก
เออ
แปดสี่สี่แปดกับบ่ออก
เออก็ศูนย์
เออเอาละ
เพิ่นให้มา
ละ
ศูนย์แปดนั่นแหละ
นั่นมันมีเก้าสามเก้าสี่กับบ่ออก
ศูนย์แปดอะไรนะ
เก้าสี่เข่ากากบาทเป็นมา
อ่า
นะ บ่ออกเหลือเลขที่ส้นกันกับปูสี่ศูนย์งวดว่าหัน
อืม สามศูนย์
นี่เหลือเท่านี้
อื
อ่า
ม
เห็นบ่
ครับครับครับ
มันส้นกันกับเลขเพิ่น
เออตัวใดออกละ
อายะ
บ้านนี้
ส้นรถ
สูตรสูตรนี่นี่มันที่ส้นศูนย์สาม
อายะ
หันอีกสูตรหนึ่งนั่นมันที่ส้นน่ะ
ใช่ละบ่มีซ้ำ
แปด
ส้นเก้าสามนั่นเห็นไหม
อ่า
แมนแมนแมน
มันส้นกันสองสูตรคือได้เก้าสามกับศูนย์สามเลขปูจีศูนย์มันก็เลยออกสาม
เออมัน
อ่
ศูนย์
ตัวใดตัวหนึ่งละกับปล่อยสาม
า อย่าไปแนม
บ้านนี้
เออกับปล่อยศูนย์สามก็เป็นแปดสามละ
บ้านนี้มันอยู่นี่บ้านนี้ นี่นี่อยู่นี่บ้านนี้ ตรงกันนี่ตัดทิ่มเบิดหลดอย่าไปเสียดายมัน
มันจะออกทั้งสองตัวมันโมแมนดีมันออกตัวเดียวเนาะ
อ่า อย่าไปแนมเรียกเพื่อน
เลขนี่ ว่าเพื่อนว่าเลขนะมันเด่นละห้านี่
อ่า
มีเท่าไหร่เหมาเลยลอตเตอรี่ปานนั่นละห้าเจ็ดเจ็ดห้าปาน
โอ้โหโห
นี่
นั่นล่ะ
โหโห
เด้อค่ะ
โอ
โอ้โห
้
โอ้หาเจ็ดเจ็ดหา
เจ้ามือห้ามฟังเด้อเจ้ามือ
ปูปูเน้น
นี่วงที่ห้า
ห้ามฟัง
หาเจ็ดเจ็ดหาเด้อค่ะเลขลาง
นะครับ
เออ
หาเจ็ดเจ็ด
เด้อค่ะ
มาล่าง
ห้า
เลขลางเด้อค่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
มันมีเจ็ดห้าที่สิเล่นได้ขันมันขวมมานี่เจ็ดสองนี่มันก็เล่นได้นี่เจ็ดสองนี่ก็เล่นได้
อ่าเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เจ็ดสามเนี่ยบันเล่นได้บ่ มาเบิ่งตัวนี้บ้านนี่เฮาก็บ่เบิ่งหลายสูตรใช่กัน
เจ็ดหาบ่กลับบ่
นะ
อ่า
หลายสูตรปะทะกันโน้เลขมันก็จะเหลือหน่อยตัว
คือใต้หมู่ที่เจ็ดหา
อันนี้ออกห้าเก้าเฮาก็ตั้งห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าสี่ไปขี่แล้วเห็นบ่นี่ มันบ่ออก
เจ้
เลขกลงกันมันบ่ออก
เก้าสี่เอาไปขี่แล้วคากันเลยบ่
เลขมันออกศูนย์ สามเห็นบ่
เก้าสี่สี่เก้า
สามศูนย์ กับ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดนั่นมันตรงกันมันบ่ออกเบื้องบาดนี่เขากับเบื้องศูนย์นี่ตัดศูนย์นี่ก็ตัดศูนย์นี่ก็ตัด บาดนี่ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนั่น
โอ้โหโหโห ฉันเขาเที่ยงไป
แปดสองไปแล้ว เหลือเจ็ดสองมาตรงกัน นะ ห้าหนึ่งไป เก้าสี่ศูนย์สามเจ็ดศูนย์ไปห้าหนึ่งหกหนึ่งไป เลขที่สี่เรียนได้เด่นเจ็ดมันนี่เจ็ดหนึ่งเดี๋ยวมันเจ็ดหนึ่ง อยู่นี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดนี่มันบ่ไปไกลเลยเจ็ดอยู่พี่หนึ่งอยู่พี่บ่เคยห่วงมาไกลปานนั้นกันมากก็คือตัวนี้
อืมเจ็ดสองเจ็ดสาม
นะเจ็ดสามเดี๋ยวมัน เจ็ดสาม เจ็ดสามนี่เล่นได้เจ็ดสาม ไม่มาด้วยกันเพิ่นบอกว่าห้าเจ็ดสามไม่มาด้วยกันเราล่อฟังเงมันจะมานับกันบ่ เลขมันก็มีเท่านี้
อ่า
มีเท่านี้เลข
นี่เด้อค่ะ ที่ปูเฮ็ดไว้แล้วเนาะค่ะนี่เนาะ
ล่างอย่างเดียวห้า เจ็ดสามเนาะโอ้โห
บนล่าง
บนบนนี่สาม
เจ็ดสามล่าง
เลขมันส้นหานี่หานี่หานี่หา
เอ้ยยังสามเก้าเก้าสาม
อันนี้ก็หา สำหรับล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนี่ เลขซอกล่าง มาตัวไม่เกี่ยวกับบน เพิ่นก็ว่าระวังมันออกน้ำกันมันเคยออกน้ำกันอยู่
ค่ะ
อืม กสิมาน้ำกันกสิมาหาเจ็ดละปู
ที่เด่นเด่นไห้นั่นก็คือเจ็ดห้าห้าเจ็ดนั่นแหละ
เจ็ดห้าเจ็ดเนาะปูเนาะ
เลขเด่นนะ
จ้า
เว่าแห้งได้มันเบิดก่อนเด้
ห้าสามเดี๋ยวมันห้าสามมาได้
ผมมีมองซื้อ
นี่
ฮะ
อยู่น้ำกันแล้วนี่
ครับผมนี่ก็เป็นแนวทางของปูนะครับปู
จะไปกบซื้อห้าสามก็มาได้ มันจะได้ห้าเจ็ดกับเจ็ดสามมันเล่นได้
เป็นคำนวณตัวเลขออกมาให้ นะครับ
อืมจ้า นี่เด้อค่ะ เป็นแนวทางของปูหาเจ็ดแปดเนาะค่ะ
เจ็ดสาม
ได้มาตามให้แล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
นี่มันมาคันมันไปมันจะไปจังซี่ ไปจังซี่
นี่เด้อค่ะ
เด่นเจ็ดแต่ว่าเลขมันผัดเด่นห้ามันบ่ได้เด่นเจ็ด มันเด่นห้า
ห้าเจ็ดนั่นเด้อ
นี่มันเด่นห้านี่
ห้าเจ็ดนั่นเด้อ
อ่า แปดหนึ่งเก้า อ๋อแปดแปดศูนย์ หนึ่งห้าเก้า ได้สองได้สามเลขเด่นสาม มาเนี่ยก็เก้าสี่สี่ เก้าสี่สี่
สามศูนย์แปด
สาม ศูนย์แปด
สี่สี่ก็หา
ที่ไปซื้ออีหยังเจ็ดสามสามเจ็ดมันเด่นห้า งวดก้อนนี่ติดสามนี่เด่นสามนี่
อืมเด่นหา
มันมาสาม เลขติดห้า ต้องซื้อห้าเจ็ดเจ็ดห้า ที่ไปซื้อเจ็ดสองคือบ่มีระบาดอยู่นี่
นี่ครับหาเจ็ดเจ็ดหาครับ
วงกลมให้เจ็ดห้าห้าเจ็ดคู่เดียวเด่นเด่น
มีมีอยู่ในตลาดเจ็ดสอง
<laughs> ปูวงกลมให้เราเด้อค่ะนี่เด้อหาเจ็ดเจ็ดหา
เออ อ่า
ต้องไปนั่งเฝ้าอยู่จังหวัดเด้อ
<laughs>
ซื้อบ่ได้
เจ้ามือห้ามมาฟังเด้อ
เจ้ามือหามเบิ่งเด้อค่ะ
เจ้ามือห้ามเบิ้ง
ท่านอยากได้ก็
<laughs>
ไอ เอฟ ซี นี่เบอร์ให้เอฟ
อ่า
ซี โทรมาเอาปูสิบ่ลงคลิป
อ่า อ่า
เบอร์โทรปู
ตัวนั้น
อ่า
จังไดค่ะพ่อแม่พี่น้องได้ฟังแนวทางของปู่หาเจ็ดแปดแล้ว
สามบนสามล่างมันมารับเลยเหรอ ปูว่าไปได้ไหมเจ็บประหัดกันว่า
ก็ให้พ่อแม่พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ
สามบนสามล่างเด้อนี่ไปเลย อ่า
ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะถ้าผิดถือจังไดเจพัดก็ขออภัยแน่เนาะค่ะ
บ้านนี้ ตีกลับเมื่อวานนี่เขาว่าเอาเลย พันเลข
ก็ค่ะสุดท้ายนี้ก็ให้กดติดตามช่องเจพัดผ้ารวยนะคะช่องเจพัดผ้ารวยเด้อค่ะ
ปูหาเจ็ดแปดเขาว่าเอา มันมีดีมาก มาเนี่ยสามศูนย์ห้าเขาก็ไปเรียนหกประตู หาสามสามหาว่าได้
เจพัดจะได้หาตัวเลขเด็ดๆดัง
ได้แต่สามศูนย์กับหาศูนย์เขาก็กลับเอาถือวัดบ้านมาพูด
ๆให้พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
เมื่องานมันพูดไงว่าเขาเสร็จน้ำมนต์
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สามศูนย์ห้าเด้อสามศูนย์ห้าเด้อ